สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนครูสลาเคลื่อนไหวหลังเจอทัวร์ลงปมตัดสินไรอันโพสต์สั้นๆแต่สะเทือนเรียกว่าเป็นกระแสดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ทัวร์ลงครูสลาตัดสินไรอันแพ้พี่จอยโดยหลังจบรายการเพชรตัดเพชรทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม ทางด้านเพจคนลุกทุ่งได้เผยว่างานนี้เป็นการเจอกันของจ่อยรวมมิตรแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งกับไรอันกาดบัณฑิตแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัยซึ่งทั้งคู่เลือกเพลงลูกทุ่งหวานมาประชันกันแบบไม่ยอมอ่อนข้อเกมดูเหมือนว่าจะน่าสนุกเอาแชมป์เจอแชมป์แต่พอจบรายการครูสลาคุณวุฒิโดนวิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับไรอันว่าครูสลาตัดสินไม่ยุติธรรมให้ไรอันแพ้ทั้งนี้ในโลกออนไลน์เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับไรอันต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันดุเดือดจนเกิดทัวร์ลงครูสลาตั้งข้อสงสัยถามถึงมาตรฐานเกณฑ์ให้คะแนนของครูสลาคุณวุฒิในเชิงลำเอียงครูสลาคุณวุฒิตัดสินค้านสายตาผู้ชมไรอันร้องดีมากแต่ทำไมให้แพ้จนกลายเป็นดราม่าใหญ่โตล่าสุดทางด้านครูสลาเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวระบุแคปชั่นว่าไหนบอกว่าทัวร์ลงมีคนบอกให้ขยายที่จอดกระซิบว่ามีทัวร์ลงพอเข้ามาดูถึงรู้ว่าควรทำสนามบินมาเยอะเลยขอบคุณทุกความเห็นในทุกคลิปที่เกี่ยวข้องน้อมรับทุกความเห็นครับท่ามกลางแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ